การ ที่จะ ประสาน ทำพิธีมอบ เงินให้กับนักกีฬานะครับ
ที่จะนักกีฬาที่จะได้กันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยมันได้เฉพาะยอดที่เก็บตัว นะครับ ที่ เก็บตัวนะฮะมีกาบัดดี้ สี่หมื่นห้า
เชิญท่าน เชิญท่านนพดล
เชิญนักกีฬาเชิญนักกีฬาเชิญ
นักกีฬาเชิญครับคาบาตี้
ผู้ฝึกสอนมา
แล้วก็เชิญคณะกรรมการบริหารสมาคมด้วยครับ
ต่อไปเป็นมวย ห้าพันบาท
มีปืนได้เหรียญไหมรอบนี้
ประเภทต่อไปบาสเกตบอล ประเภทสามประเภทสาม
บอลเดี๋ยวมาสอง
นักกีฬาทุกท่าน
ไป เออ ท่านเลขานพดลนะครับในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาได้
ผู้อำนวยการและก็ นายกสมาคม ก็ท่านผู้บริหารนะครับ การบริหารส่วนจังหวัดพังงาก็ มีความยินดีที่จะ สนับสนุนเรื่องงบประมาณที่เราได้ตั้งเอาไว้
ครับก็ขอเชิญท่านผอครับ ได้โอวาทนักกีฬาครับ
ไปแข่งขันด้วยสปิริตของนักกีฬานะคะ แล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ
ไม่ให้โอวาทพวกกรรมการที่จะไปวันที่
สมาคมกีฬาจังหวัดพังงาครับ เอา ท่านผอนะครับเชิญเชิญท่านผอครับ
ครับเพิ่งมารับตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองการศึกษาจังหวัดพังงาวัฒนศาสตร์อบจพังงาครับ ก็ มีอะไร ที่จะให้ทางอบจ หรือกองการศึกษารับใช้ก็ยินดี ก็ยังไงก็แล้วแต่ ให้ถือว่าพาอบจพังงาไปทั้งจังหวัด นะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับอบจพังงา นะครับ แล้วก็ให้ประสบชัยชนะ นะครับ แล้วก็โค้ช หรือแม้กระทั่งผู้ควบคุมทีม
ไม่ดังเลย เออเอาพร้อมกันหนึ่งสองสาม ได้ได้